กรงทอง
นั่นน่ะสิเนี่ยก็เพิ่งรู้กันวันนี้คุณทรายก็มาเยือนเราก็หลายครั้งบ้างแล้วเนี่ยนะฮะก็ไม่เคยทราบมาก่อนอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือตั้งแต่พอเกิดมาปุ๊บต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันเลยแล้วทรายก็จะอยู่กับ
อืม
คุณป้าคุณน้าคุณอาอาม่าเลี้ยงมาตลอดค่ะจนประมาณป .5 เราได้มีโอกาสเข้ามาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเตี่ยแต่งงานใหม่พอเตี่ยแต่งงานใหม่ปุ๊บคุณแม่คนที่เลี้ยงดูทรายอยู่ตอนนี้ค่ะก็เอามาอยู่ด้วยก็ตอนนั้นก็คือเริ่มมีชีวิตครอบครัวกับเขาเป็นครั้งแรกคือมีคุณพ่อมีคุณแม่เป็นครั้งแรกตอนป .5
อืม อ๋อต่อ
อื
<laughs> หลังจากนั้นคืออยู่จังหวัดตากอยู่กรุงเทพแล้วก็อยู่กับคุณป้าคุณน้าคุณอาตลอดค่ะ
ม
อืม
พอเตี่ยเริ่มตั้งตัวได้เริ่มมีกิจการอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มเอาทรายเข้ามาเลี้ยงในพิษณุโลกเตี่ยไม่เคยเลี้ยงเด็กค่ะแล้วคือเตี่ยเนี่ยมีทรายตอนที่อยู่ปี2
อ่
อ๋
ตอนเรียน
า
อ
อยู่
ปีสองก็21ย่าง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
22
ใช่แล้วพอทรายมาอยู่ตอนป
อืม
.5 ปุ๊บเตี่ยก็จะมีความด้วยความที่เป็นวัยรุ่นเราไม่เคยเลี้ยงเด็กก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างคือมันต้องอยู่ในกรอบแล้วด้วยความที่ว่าต้องบอกว่าเตี่ยตอนวัยรุ่นเนี่ยคือเกเรแล้วก็แบดบอยอะค่ะเจ้าชู
เออ อ๋ออ๋อ้
เตี่ยก็จะแบบห่วงลูก
อ๋อ คนเจ้าชู้บอกว่าจะเป็นคนที่หวงลูกสาว
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
เพราะว่ากลัวว่าจะไปเจอ
ใช่ใช่ค่ะ
คนที่เหมือนตัวเอง <laughs> ขออนุญาตคุณพ่อไม่ได้ว่านะฮะ
ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้หนูก็ไม่ได้ว่านะคะเตี่ย ใช่ค่ะ
<laughs> แต่เป็นธรรมชาติของคนแบบนี้โดยทั่วไป
ใช่ใช่ เตี่ยก็มีความเข้มงวดมากทรายต้องบอกแบบนี้ค่ะคือทรายไม่มีชีวิตวัยรุ่นเลยคือไม่สามารถที่จะแบบไปดูหนังไปกินไอติมกับเพื่อนแต่นะตอนนั้นคือเราก็ แอบไปก็โกหกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ชีวิตเป็นอย่างนี้ตลอดจนจบมหาลัยค่ะ
อืม อืม
อืม
แสดงว่าไม่ spoil เลยเหรอคะ
spoil ในเรื่องของการซื้อของ spoil
อ่า
อ่า spoil แน่นอน
<laughs> ใช่
คือถ้ารักและหวงแบบเนี้ยโดน spoil แน่นอน
อยากได้อะไรได้หมดแต่ว่าขอเรื่องเดียวเลยคือไม่มีไปข้างนอกเลยคือถ้าจะไปเนี่ยคือเตี่ยกับแม่จะเป็นคนพาไปเที่ยวเองเตี่ยก็จะพูดตลอดว่าจะไม่ให้เราลำบาก
คุณพ่อนี่ร่ำรวยด้วยธุรกิจอะไร
ตอนนั้นคือเปิดร้านถ่ายรูปค่ะเป็นแลบสีฟูจิค่ะสมัยก่อน
อืม
อ๋อ
ที่จะเป็นแบบสมมติเวลารับปริญญางานแต่งงานเนี่ยลูกค้าก็ต้องถ่ายรูปเป็นฟิล์มแล้วก็มาอัดรูปสมัยนั้นค่ะก็ตอนนั้นก็คือเฟื่องฟูมากมี3สาขาใน
อืม
อืม
พิษณุโลก
อ๋อ
ใช่ค่ะก็ถือว่ามีฐานะระดับหนึ่ง
เห็นบอกขยับธุรกิจออกไปอีก
ก็เป็นร้านเพชรค่ะเป็นร้านเพชร
นี่
นี่นะฮะลูกสาวร้านเพชรอ่ะ
ใช่ ค่ะ
กงทองไหมล่ะคุณอ
ใช่ค่ะ
นี่อะทองฝังเพชรด้วยอ่ะ
า ใช่
ใช่ค่ะ
นี่เลย
ใช่
อืม
เอาละเห็นบอกว่ารักขนาดที่ว่าวันหนึ่งคุณทรายเข้าโรงพยาบาลด้วยโรคหวัด
ไข้หวัดใหญ่
คุณพ่อรับขวัญ ด้วยรถเก๋งหนึ่งคันครับ
ตอนนั้นยังขับไม่เป็นเลยค่ะ
<laughs> ดูขับไม่เป็นด้วยซ้ำไป
ยังอยู่ม .4 น้องแพทแต่ว่าเตี่ยจะเป็นคนที่ซีเรียสกับทุกเรื่องที่เป็นเรา อย่างตอนนั้นไม่สบายปุ๊บเตี่ยก็จะกังวลว่าจะเป็นอะไรไหมอยากให้ออกจากโรงพยาบาลเร็วๆคือไม่อยากให้นอนแล้วเราก็ตอนนั้น CRV ออกใหม่ค่ะ
อืม
เราก็บ่นว่าเตี่ยเนี่ยรุ่นนี้สวยมากหนูชอบ
อืม
แค่นั้นเองค่ะชะโงกหน้าออกไปดูที่หน้าต่างโรงพยาบาลเตี่ยขับมาให้เลยที่เราบอกว่าถามว่าหายได้หรือยังออกได้หรือยัง
รถมาแล้ว
รถมาแล้ว
ตอนที่เราพูดคือเราแค่จะบอกถ้าเตี่ย
<laughs>
ก็
จะซื้อหรือถ้าเตี่ยจะเปลี่ยนรถ
ใช่เพราะว่าพี่สายก็ยังขับไม่เป็น
อ๋อทรายอยากให้เตี่ยเปลี่ยนคันนี้แต่เตี่ยเข้าใจว่าลูกอยากได้
ใช่ ใช่ ซื้อเลย
ถ้าซื้อปุ๊บลูกจะหายจากไข้หวัดใหญ่เลย
<laughs> มา หายเลย ใช่ค่ะ
อันนี้แค่เปรย
แค่
เลย
แค่เปรยนะเนี่ยโอ้
เปลยค่ะใช่
โอ้โ
แต่ว่า
โห
ห
เอาจริงๆตอนนั้นน่ะคือรู้สึกว่าตัวเองเป็นแกะดำใช่ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าตัวเองเป็นแกะดำ
เพราะว่าอย่างเพื่อนเขาไปบิ๊กซีไปสมัยนั้นก็คือท็อปแลนด์ไปดูหนัง
เขาไปได้
อ๋อแกะดำในกลุ่มเพื่อน
อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่แกะดำในครอบครัวอ๋องงอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
แต่ทรายไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเวลาไปรับน้องหรืออะไรก็ไม่สามารถเลยแล้วก็คือตอนเรียนมหาลัยเนี่ยก็คือเคยโกหกเตี่ยว่าไปแอบเป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะคือเตี่ยจะไม่ให้เป็นเลยพอแอบไปเป็นแล้วเตี่ยจับได้เตี่ยให้หยุดเรียนเลยค่ะคุณอา
อุ้ย
ซึ่งเราเข้าเรียนได้ไม่นานด้วย
ประมาณ2 เดือนค่ะคือกำลังแบบช่วงแบบเฟชชี่กับฝึกซ้อมเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
เฟรชชี่มหาลัยเข้าไป2 เดือนพอเตี่ยจับได้ว่าเราไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์
โห
ไม่ให้เรียนเลย
โกรธมากออกจากที่เรียนเลยค่ะอยู่ที่บ้าน
ฮะ
อยู่ที่ร้านถ่ายรูปด้วยกันนะคะ แต่เตี่ยก็จะไม่ชอบ
แล้วได้กลับไปเรียนไหมเตี่ยพอเตี่ยหายโกรธแล้วให้กลับไปเรียนมา
ก็
อืม
ไม่ได้หายโกรธค่ะก็คือใช้ชีวิตปกติอยู่ที่บ้านประมาณเดือนหนึ่งเสร็จแล้วอาจารย์ของคุณแม่ค่ะคือคุณแม่พี่ทรายอ่ะก็เรียนอยู่ที่มหาลัยนเรศวรเหมือนกันอาจารย์ก็บอกว่าแม่คุณแม่ชื่อต้อยบอกต้อยอย่างนี้ไม่ได้นะให้ลูกไม่เรียนอย่างนี้ไม่ได้ก็หนูก็เลยได้กลับไปเรียนใน เอกประวัติศาสตร์ค่ะ
โอ้โห
ซึ่งเป็นที่เอกที่คุณแม่จบมาแล้วอาจารย์คนนี้เป็นคนพาเขาไปเรียนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลให้เอง
โอ
ใช่ค่ะ
้ ยตาย
จริงๆแล้วคุณอาคำถามย้อนกลับไปคำถามที่คุณอาถามแพทเมื่อกี้
อืม
ค่ะ
ก็สบายดีนะ
นั่นน่ะดิ
แค่เปรยๆว่ารถคันนี้สวย
อืม
เออ
ก็ได้เลย
อืม
อ๋ออะไรอย่างเงี้ยก็ดูสะดวกสบายทำไมพี่ทรายยังถึงรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ฉันอยากจะเปิดกรงแล้วจะบินเดี๋ยวนี้แล้ว
คือ มันอาจจะเหมือนว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าค่ะ
อืม
อืม
พอตัวเองมีชีวิตที่สบายไม่ได้ขาดอะไรแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราขาดอิสระเราก็ต้องการอิสระอย่างเดียวรู้สึกว่าไม่เข้าใจเตี่ยกับแม่